สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมเย่เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่ที่ใช้นะคะ ก็เป็นไพ่นี้เนาะซึ่งสับมาแล้วนะคะ ก็เป็นการเปิดไพ่ความรักชาวราศีกุมนะคะ เดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยเนาะว่า เป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีกุม อืม คนที่ยังเฝ้าดูคุณอยู่แต่ไหนแต่ไรมาเขาก็ยังอยู่นะคะ เขาก็ยังเป็นอะไรที่ อยู่ดูคุณอยู่ไม่ห่างเลย ทำไมเห็นไพ่นี้แล้วก็พูดถึง โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ เห็นไพ่กันไหมเอ่ย อ่ะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณก็พยายาม เอ่อ ทบทวนนะคะ The Temperance แล้วก็ไพ่สองทะ สอง ไม้เท้านะคะ คุณทบทวน ความเป็นไปได้ ปัจจุบันอนาคต คุณพยายามปรับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองให้มัน ให้มันพอดี ให้มันอยู่กับปัจจุบันมากกว่า แล้วก็มองถึงอนาคตที่มันจะเป็นไปได้ อนาคตที่ดี นะคะ อืม แล้วอิทธิพลจากคนรอบข้างนะคะ คุณได้ไพ่ หกไม้เท้านะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ เอ่อ คนรอบข้างเขาจะได้ ชื่นชมยินดี แล้วเขาก็ให้การยอมรับคุณนะคะ ได้สวมมงกุฎดอกไม้ มันเป็นหมายถึงว่าชัยชนะความสำเร็จที่คุณได้รับ เขาจะมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณนะคะ ส่วนไพ่คนรัก ถ้าคุณมีคนมีคนรัก หรือมีคนคุย หรือว่ามีคนคนนั้น ไพ่มันตก เอ่อ เจ็ด เก้าไม้เท้านะคะ หมายถึงว่า เอ่อ คนคนนั้นของคุณเนี่ย เขาอะ เริ่มที่จะพัก พักความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเจออะไรมาเยอะ นะคะ อาจจะสะบักสะบอมกันก็ได้นะ มีผ้าพันแผลโพกหัวอยู่ตรงนี้ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาอยากจะพักนะคะ ก้าวดาบ อีกนิดเดียวเขาจะไปถึงเป้าหมาย แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ขอพักก่อน อืม นะคะ ที่ผ่านมาเหมือนที่บอกนะคะ ผู้หญิงคนนี้ ถ้าคุณเจ้าชะตาเป็นผู้ชาย คุณก็มีผู้หญิงคนนี้ที่คอยดู คอยให้ความรัก คอยเป็นห่วงคุณ เขายังดูดูคุณอยู่ ไกลๆนะคะ เขาก็ยังเป็นห่วงคุณอยู่นะ มาจนถึง เดือนนี้ก็ยังมีเขาอยู่นะคะ เอิ่ ถ้าเจ้าชะตา คุณชาวราศีกุมเป็นผู้หญิง ก็เป็นไปได้ว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่ ดูแลความรัก เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรัก นะคะ ไม่ว่าจะดูแลคนในครอบครัว ดูแลคนรัก ดูแลใครก็แล้วแต่คุณเป็นคนอ่อนโยน แล้วคุณก็เป็นคนที่ ถือถ้วยอะค่ะ ถือความรัก ถืออารมณ์ความรู้สึกที่มันดีๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ The Sun คุณอาจจะได้ เอ่อ มีโลกที่สดใสขึ้น The Sun ก็มองว่า มันเป็นอะไรที่ ชีวิตคุณดีขึ้น โชคกำลังเข้าข้างคุณ โชคกำลังมา แล้วก็ตามด้วยไพ่ สิบเหรียญตกที่สิ่งที่คุณหวังและสิ่งที่คุณ เอ่อ เป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ คุณหวังที่จะมีครอบครัว คุณก็จะได้มีครอบครัว คุณหวังที่จะมีความมั่นคงด้านการเงิน คุณก็จะมีความมั่นคงด้านการเงินนะคะ The Sun กับสิบเหรียญอยู่ใกล้กันมีแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ สิ่งที่คุณหวังจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็ มาดูที่ปัญหาและอุปสรรคตกไพ่สองเหรียญนะคะ ปัญหาอุปสรรคคุณก็พยายามจัดการให้มันเกิดความ balance คือถ้าเป็นเรื่องเงินก็คือ มีเงินใช้มาหมุนไปใช้มาหมุนไป คุณก็พยายามที่จะจัดการเคลียร์หนี้สินเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพอตัวในแต่ละเดือน ถ้าเป็นเรื่องงานงานล้นมือก็พยายามจะเคลียร์งานให้มันแบบว่า เบาลงแต่ก็มีงานเข้ามาอีกนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เรื่องความรักเหมือนกัน คุณอาจจะต้องจัดการบริหารเวลาให้กับคนรัก หรือว่าครอบครัวคุณด้วยเช่นกันนะ หรือถ้าบางคนคุยกันหลายคน คุณก็ต้องสับรางให้ดีๆนะคะ คุณอาจจะกังวลหน่อยนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคนี้คุณสามารถจัดการได้พอตัวคุณนะคะ และ สิ่งที่คุณคิดภายในใจได้ King of Pentacles นะคะ เอ่อ สภาพ ที่คุณเป็น สภาพเลยเนาะ สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณคิดนะคะ คุณอยาก คุณอยากเป็น เป็นคนที่มีเงิน มีทรัพย์สิน แล้วคุณรู้สึก ว่าถ้าคุณมีเงินมีทรัพย์สินคุณจะทำอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยคุณคิด คุณอยากเป็นเหมือน King of Pentacles ก็คือเป็นเศรษฐี อ่า เป็นเศรษฐี เป็นพระราชา อะไรประมาณนี้ พระราชาถือเหรียญนะคะ แต่ว่านั่นคือสิ่งที่คุณคิด แต่คุณจะได้หรือเปล่านั้น ก็เดือนนี้มีเกณฑ์นะคะ เพราะว่ามีไพ่สิบเหรียญนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วย มีเกณฑ์ที่โชคจะเข้าข้าง บางทีคุณอาจจะ ถูกหวย รวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะ มีโชคเข้าข้างมา แล้วคุณจะได้เงินได้ทองเงี้ย เห็นปะ อืม แล้วก็ไพ่สุดท้ายนะคะ ไพ่ ห้าดาบ อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ไพ่ใบนี้ keyword ผู้เปิดไพ่ให้ความหมายแค่นี้ ก็คือว่า สิ่งต่างๆที่เข้ามาอะไรยังไงก็ได้ไม่มีเงินคุณก็อยู่ได้ ไม่มีเงินเลยก็ไม่ใช่เนาะคือมีเงินน้อยคุณก็อยู่ได้มีเงินมากคุณก็อยู่ได้ นะคะอืมยังไงก็ได้สำหรับคุณความรัก ถ้ามันจะดี พยายามไปแล้วมันไม่ดีก็ไม่เป็นไรก็ไม่ไปต่ออะไรประมาณเนี้ยอืม โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดดีกว่าเนาะ โอเคคนโสดไพ่ที่ได้ คนโสด คุณได้บอก ยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว เพราะการที่คุณสับรางไม่ได้นี่เอง มันเหนือการควบคุมของคุณ นะคะ อืม ไพ่เขาบอกว่าคุณอาจจะคนโสดคุณอาจจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากกว่า คุณจนคุณไม่มีเวลาที่จะมาจัดการเรื่องของความรักคุณจะหยุดความ รักหยุดการแสวงหาการมีคู่ไปก่อนคุณจะดูแลตัวเองคุณเข้มแข็งคุณดูแลตัวเองได้ คุณเอางานมาเป็นหลัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ที่เหนื่อยหนักมีทางเลือกอีกแล้ว แล้วคู่ของคุณเขาก็ โอ้ยเขาก็เสียใจนะเนี่ยเขาก็เศร้านะเนี่ยทำไมอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันซ้ำๆเดิมๆปัญหาเดิมๆ บางทีคุณเหนื่อยหนักคนเดียวคุณให้ทางเลือกกันและกันก็มันเลือกไม่ได้ อาจถ้าเลือกไม่ได้โอเคคุณอาจจะตัดความสัมพันธ์คุณอาจจะ ยอมแบกรับ ไว้คนเดียว แล้วก็ทิ้ง แฟนคุณไปหรือว่าคู่คุณไปเขาก็อาจจะรู้สึกเสียใจเสียดายเหงาเศร้านะคะแต่ไพ่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็มาคืนดีกันเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันนะ อืมแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันยังจะได้ไปต่ออยู่ยังไม่ได้เลิกลากันไปนะคะ ต่อมาคน มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอเค โอ้ย ต่างคนต่างดื้ออีกแล้วอยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว แต่ไพ่เขาบอกว่าจะมีการขอโอกาสแล้วก็ให้โอกาสกันและกันนะ นี่ไงจะมีการง้อมีการขอโอกาสมีการมาหากันอยู่คน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะให้โอกาสความมั่นคงให้โอกาสความรักนำความรักมาให้แล้วก็ขอความมั่นคงแล้วก็ให้โอกาสความมั่นคงกันดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะ นิ่งๆเงียบๆไม่คุยกันแยกตัวกันไปนะคะแต่ว่า เดี๋ยวก็มา ต่อมานะคะคนราศีกุม คนที่เลิกลากันไปแล้ว อืม มันจบไปแล้ว เนื่องจากคนรักของคุณเขาอะมีทัศนคติไม่ตรงกับคุณ มีเป้าหมายไม่ตรงกับคุณ คุณก็เลยจบกับเขาไปเลยนะคะ King of Cup เกี่ยวข้องกับ King แล้วก็ Page of Cup อืม โอเค ไพ่เขาบอกกับผู้เปิดไพ่ว่า แปดดาบ น่าจะมีการ บล็อก คุณทั้งคู่อะความสัมพันธ์นี้ มันมีการถูกปิดกั้น ถูกกีดกัน ถูก บล็อกความสัมพันธ์ ถูก กีดกันอะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มันทำให้ต้องเลิกลาต้องห่างกันไป แม้ว่า มันจะประคับประคองกันแค่ไหนก็ตาม แต่ว่ามัน มันด้วยอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะถูกปิดกั้นทั้ง ความคิดอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลยนะ ไพ่แปดดาบมาใบเดียวจบความหมายเลย แล้วก็ไพ่ The Romance Angel Oracle Card สำหรับคนโสด Love yourself first แน่นอนค่ะคนโสดชาวราศีกุมเขารักตัวเองอยู่แล้วค่ะ เนาะ เขาดูแลตัวเองได้ เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไร สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ คนมีคู่ คนมีคู่นะคะ heart to heart conversation ใช้หัวใจคุยกัน นี่ แล้วก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ แล้วอันนี้สำหรับคน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ Pay attention to the red flags the signs are concerning you อ๋อ เขาบอกว่า มันจะมีสัญญาณบางอย่างที่คุณจะรู้เองค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเออ สัญญาณบางอย่างนะว่าคนนี้คือคู่ของเรา เพียงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรค มันไม่ชัดเจน แต่เดี๋ยวก็จะได้กลับมาเคลียร์มาคุยกัน เริ่มให้โอกาส ขอโอกาสสร้างความมั่นคงนำมาซึ่งความรักนะคะ ต่อมาคนสุดท้าย คนเลิกลากันไปเป็นคนละเก่า Stay optimistic about your love life positive thinking and faith will bring you romance อืม โอเค เขาบอกว่า ให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ไม่ว่าคุณจะถูกปิดกั้น ถูกบล็อก ถูกกีดกันความสัมพันธ์ ยังไงก็แล้วแต่คิดบวกเข้าไว้ มันก็ยังดีกว่าคิดลบนะคะ จบก็คือจบ จบเลยค่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ปิดกั้นก็ปิดกั้น ก็ไม่เป็นไร คือ แม้คุณจะพยายามประคับประคองหรือว่าจะต่อสู้ มากแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้ว มันก็ มันก็ยังถูกปิดกั้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้ว คิดบวกเข้าไว้ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเดี๋ยวเดือนหน้าเราค่อยมาดูกันนะคะชาวราศีกุม สำหรับวันนี้คลิปนี้ ก็โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ